สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับการเม้ามอยฝอยนิยายแล้วก็ซีรีส์ดาราจักรรักลำนำใจหรือว่า Love Like the Galaxy ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ สามารถย้อนไปฟังคลิปเรื่องราวเม้ามอยฝอยอื่นๆได้นะคะ ดูใน playlist ได้เลยค่ะ เพราะว่ากุ๊กไก่เนี่ยอัพเอาไว้หลายคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงลั่วจี้ทงบ้าง ว่านางเอกเนี่ยนะจะเห็นตอนไหนจะรู้ตอนไหนว่าลั่วจี้ทงเนี่ยนะไม่ใช่คนดี คือถ้าเกิดว่าในนิยายเนี่ยนะคะ เราเนี่ยหลายคนเนี่ยที่ติดตามมาก็จะรู้นะว่าตอนหลังเนี่ยลั่วจี้ทงนี่คือนางร้ายกาจด้วยการหาทางลอบฆ่านางเอกเลยทีเดียวเชียว แต่ว่านางเอกเนี่ยรอดไปได้อ่ะเรามาพูดถึงในซีรีส์ที่ฉายไปแล้วบ้างนะ ในซีรีส์เนี่ยนะคะ เราจะได้เห็นแต่แรกเลยแต่อ้อนแต่ออกว่าลั่วจี้ทงเนี่ยแอบชอบพระเอกอยู่ คือเดิมเนี่ยนางเนี่ยนะเป็นเหมือนสหายสนิทสหายที่เรียกมาเรียนด้วยกัน คือในนิยายในจีนโบราณอะไรพวกนี้เนี่ยนะ ปกติเวลาที่พวกองค์หญิงองค์ชายเนี่ยเรียนหนังสือก็จะมีลูกๆของขุนนางไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวเนี่ยเข้ามาเรียนด้วยกันก็เลยเรียกว่าเป็นสหายร่วมเรียน ทีนี้ลั่วจี้ทงเนี่ยเริ่มจากเป็นสหายเริ่มเรียนขององค์หญิงห้านั่นแหละ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยนะความที่กิริยามารยาทอะไรทุกอย่างดีก็เลยได้เข้ามาเป็นคนหนึ่งที่คอยดูแลฮองเฮาเซวียน ซึ่งฮองเฮาเองเนี่ยก็เคยเหมือนกับจะยกให้นางเนี่ยแต่งกับพระเอกไง อันนี้เนี่ยนะทำให้นางเนี่ยปักใจรักพระเอกมาแต่อ้อนแต่ออก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพระเอกมั่นกับนางเอกใช่ปะนางก็เลยจะต้องแต่งงานไปไกลไปถึงซีเป่ย ทีนี้ในซีรีส์เราจะได้เห็นนะว่านางนี่คือทำหน้าเจียมเจียมเรียบร้อยอยู่ตลอด แต่ว่าอีตอนคดีที่นางเอกเนี่ยไปช่วยองค์ชายห้าขึ้นมาจากน้ำ เจ๊ไฝที่เป็นบ่าวคนสนิทนางกลับเป็นคนที่พุ่งไปบอกทุกคนว่านางเอกกับองค์ชายห้าเนี่ยไปแอบกิ๊กไปแอบนัดพบกันอ้าวเจ๊ไฝคนนี้ก็ต้องทำตามคำสั่งลั่วจี้ทงอยู่แล้ว แต่พอหลังจากความจริงเปิดเผยนะ กลายเป็นว่าลั่วจี้ทงคือไม่โดนอะไร แต่ว่าได้จัดการขายบ่าวของนางออกไปเอานางก็รอดไปได้ แต่ว่าเราจะได้เห็นว่าพระสนมเย่นี่คือรู้เช่นเห็นชาตินางอยู่ คือพูดเป็นในๆว่าจะรอดูละครต่อก็คือว่าจะรอดูไงว่าลั่วจี้ทงเนี่ยจะไปได้ถึงไหน ซึ่งจริงๆ ถ้าตามนิยายนะ บ่าวของลั่วจี้ทงเนี่ยไม่ได้โดนขายแต่ว่าตายค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ลั่วจี้ทงทำในนิยายเนี่ยนะหนักหนากว่านี้คือบ่าวนางเนี่ยนะโดนข่มขู่จากองค์หญิงห้าให้ไปใส่ร้ายป้ายสีว่าพระเอกเนี่ยมาลวนลามบ่าวคนนี้ แต่ว่าวันถัดมานะกลายเป็นว่าบ่าวคนนี้เนี่ยตายโดยที่แบบเหมือนกับมาใส่ร้ายป้ายสีว่านางเอกเนี่ยฆ่าบ่าวด้วยความหึงหวง ทีนี้เรื่องราวมันจะบรรจบกันว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไปใช่ไหมลั่วจี้ทงเนี่ยก็ต้องเดินทางออกนอกเมือง นางเอกนะก็ออกมาส่งลั่วจี้ทงด้วยความแบบเห็นลั่วจี้ทงเป็นเพื่อน ตอนนี้นางเอกยังดีกับลั่วจี้ทงอยู่ แล้วนางเอกก็รู้สึกผิดเรื่องที่บ่าวเจ๊ไฝของลั่วจี้ทงเนี่ยโดนขายไง ในนิยายก็คือบอกว่าตายใช่ป่ะ ทีนี้พระเอกเนี่ยนะก็ติดตามมาด้วย แล้วก็คือมองประเมินสองสาวใหญ่เลย พระเอกนี่คือน่าจะรู้แล้วแหละว่าลั่วจี้ทงไม่ใช่คนดีลั่วจี้ทงยังจะน้ำตาไหลนะบอกว่าไม่สามารถอยู่ปรนนิบัติฮองเฮาได้ จริงๆแล้วฮองเฮาเนี่ยนะดูเงียบๆแต่ว่าฮองเฮาโดดเดี่ยวมาก อยากจะให้นางเอกเนี่ยอยู่กับฮองเฮาให้นานอีกนิดนึง แหมจะไปยังอุตส่าห์จะดึงเชงงานแต่งนางเอกแล้วบทลั่วจี้ทงก็คือจะหายไปแล้วก็มาโผล่อีกทีใน 5 ปีหลังจากนั้นหลังจากที่นางเอกกับพระเอกเนี่ยถอนหมั้นกันไปเรียบร้อย พระเอกก็คือไปชายแดนนะลั่วจี้ทงเนี่ยนางไปอยู่ซีเป่ยใช่ไหมนางก็ไปวางยาฆ่าผัวนาง พอผัวนางตายนางก็มาแบบว่าวนเวียนอยู่รอบๆตัวพระเอกที่อยู่ชายแดน ก็คือไปทำตัวเป็นแม่บ้านจ้ะไปเตรียมให้ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้ากิจการในเรือนทั้งหลายนางก็คือเหมามาหมดเลยทีนี้พอพระเอกเนี่ยกลับเข้ามาในเมืองหลวงจากการที่ฮองเฮาเซียนค่ะ ซึ่งตอนนั้นจะกลายเป็นอดีตฮองเฮานะ ส่งจดหมายเรียกพระเอกมาหา เพราะว่าฮองเฮาเนี่ยรู้สึกว่าใกล้ตายแล้วอยากเจอพระเอกก่อนตายลั่วจี้ทงนางก็มาด้วย ทีนี้องค์ชาย3ตอนนั้นเนี่ยขึ้นเป็นรัชทายาทแล้วนะ ก็พยายามจับคู่ใหญ่เลย เพราะว่าณจุดนั้นนางเอกเพิ่งจะตัดสินใจมั่นกับคุณชายหยวนไป องค์ชาย3ก็คืออยากให้พระเอกเนี่ยมีคู่เหมือนกันก็รีบจับคู่แล้วก็คิดเองเออเองว่าลั่วจี้ทงเนี่ยเหมาะสมที่สุด ซึ่งจังหวะนี้องค์ชาย3ค่ะโดนฮ่องเต้แกงนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังโคตรตลกทุกคน แล้วที่วังเนี่ยฮ่องเต้ก็คือจัดงานเลี้ยงรับรองพระเอกที่กลับมาใช่ปะความอยากจับคู่ขององค์ชาย3นะก็เชิญลั่วจี้ทงมาด้วย ทีนี้ความที่องค์ชาย3เนี่ยอยากจะจับคู่พระเอกกับลั่วจี้ทงใช่ไหมคนก็ลือกันทั้งเมืองเลยจ้า คราวนี้นะที่วังหยงอันที่เป็นตำหนักของอดีตฮองเฮาค่ะฮองเฮาเซวียนนั่นแหละก็จัดงานเลี้ยงซึ่งนางเอกเนี่ยเป็นแม่งานใช่ไหมก็มีเหล่าคนดังมีชื่อเสียงองค์หญิงองค์ชายมากันทั่วหน้าแล้วงานนี้นี่แหละนางเอกก็เลยจัดการจัดแจงที่นั่งให้ลั่วจี้ทงนั่งกับพระเอกให้นั่งติดกันนางเอกเนี่ยตอนแรกอะมีความรู้สึกดีๆกับลั่วจี้ทงอยู่นะทีนี้แต่ว่าลั่วจี้ทงค่ะตอนที่ไปนั่งปุ๊บพระเอกเนี่ยก็คือเข้าไปคุยกับอดีตฮองเฮากับองค์ชายใหญ่ที่คือเป็นไท่จื่อองค์กรใช่ปะกว่าพระเอกจะออกมาคนอื่นเขาก็นั่งกันหมดแล้วแต่ว่าแทนที่พระเอกจะไปนั่งกับลั่วจี้ทงก็เดินผ่านลั่วจี้ทงไปเฉยเลยแล้วก็ไปนั่งกับคุณชายหยวนซึ่งจังหวะนี้ก็ตลกเหมือนกันนะทำเอาคนอึ้งกันทั้งงานไงว่าแฟนเก่ากับแฟนใหม่มานั่งด้วยกันได้ยังไงวะทีนี้ค่ะพอนางเอกจัดแจงงานการเสร็จเพราะว่านางเอกเป็นแม่งานก็เข้ามาในงานเลี้ยงมันก็ไม่เหลือที่นั่งละถูกไหมทำให้นางเอกนะก็งงๆแต่ก็ต้องไปนั่งกับลั่วจี้ทง แล้วไอ้จุดที่นั่งเนี่ยแหละทุกคนทำให้นางเอกเนี่ยนะรู้เช่นเห็นชาติ เพราะว่าตอนแรกนางเอกก็ถามลั่วจี้ทงดีๆว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะนางก็คือเล่าว่าผัวนางตายอย่างโง้นอย่างนี้ พอนางเอกปลอบใจลั่วจี้ทงก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะ พระเอกเนี่ยดีกับลั่วจี้ทงมากอ้าวขิงใส่นางเอกแล้วหนึ่งนางเอกเริ่มรู้ทันค่ะ แล้วก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องแต่งงานระหว่างลั่วจี้ทงกับพระเอกก็คงจะเร็วๆนี้ใช่ไหม ซึ่งลั่วจี้ทงนางก็อ่ะเอาที่ไหนมาพูดก็โม้ไปก็บอกว่าเนี่ยนะถ้าไม่ใช่เพราะว่าอดีตฮองเฮาป่วยแล้วเรียกพระเอกมาพบป่านนี้เนี่ยนางกับพระเอกก็คงจะมั่นกันไปแล้วอ่ะพูดโน่นพูดนี่จนทำเอานางเอกถึงกับเคืองเลย เพราะว่าเดิมเนี่ยลั่วจี้ทงเนี่ยก็ได้บารมีของอดีตฮองเฮาอย่างเยอะถูกไหมแล้วอยู่ดีๆวันนี้มาพูดทำเป็นว่าเพราะว่าอดีตฮองเฮาป่วยทำให้ delay งานแต่งงานเฉยนางเอกก็เลยด่าลั่วจี้ทงเลยว่าไม่รู้จักสำนึกบุญคุณคน แต่ว่าด่าแบบผู้ดีผู้ดีนะ เสร็จแล้วนางเอกค่ะก็เลยเลิกคุยกันอ่ะจุดนี้แหละที่นางเอกรู้แล้วว่าอีเนี่ยมันเสแสร้งคิดดูสิทุกคนเรื่องงานแต่งงานระหว่างลั่วจี้ทงกับพระเอกไม่ได้ไปถึงไหนนะ แค่องค์ชายสามเหมือนพูดลอยๆ คล้ายๆว่าอยากจะให้สองคนนี้เนี่ยได้ลงเอยกันลั่วจี้ทงนี่ก็คือแบบว่าตีขลุมเหมาเอาไปว่าตัวเองกับพระเอกใกล้จะได้แต่งงานกันเฉยเลยอะเอาจริงก็คือนางเนี่ยอยากแต่งงานกับพระเอกจนตัวสั่นแล้วแหละ แต่ว่าเก็บอาการไว้ ทีนี้ค่ะหลังจากนี้นะมันก็จะมีเหตุการณ์ที่นางเอกกับพระเอกได้คุยกัน นางเอกยังพูดกับพระเอกว่าอย่าไปแต่งกับลั่วจี้ทงเลย เพราะว่านางมันเป็นคนไม่ดีอ่ะค่ะเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจุดที่นางเอกเนี่ยรู้ว่าลั่วจี้ทงเนี่ยเป็นคนชั่ว แต่กว่าจะรู้นะ ในนิยายนี่คือปาไปนู่นอีก 5 ปีนู่นน่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าซีรีส์เนี่ยนะเขาจะใส่อะไรความร้ายกาจของลั่วจี้ทงเอาไว้หรือเปล่า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ